สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ R Square ครับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมระบบการสร้างพลังงานและขจัดของเสียภายในร่างกาย สำหรับ R Square ครับเป็นผลิตภัณฑ์ครับที่พัฒนามาจากงานวิจัยด้านการแสดงออกของยีนครับโดยมุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการสร้างพลังงานและการขจัดของเสียและยังเป็นการสร้างพลังงานอย่างปลอดภัยเพราะไร้สารกระตุ้นผลิตด้วยมาตรฐานการผลิต 6S ครับและยังได้รับการยืนยันการันตีถึงประสิทธิภาพด้วยการถูกบันทึกลงไปอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลอย่าง PDR ในปี 2012 อีกด้วย สาเหตุสำคัญครับที่เราต้องมามุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างพลังงานและการขจัดของเสียนั่นเป็นเพราะว่าเมื่อเราแก่ชราครับจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในร่างกาย2อย่างที่สำคัญเลยนั่นก็คือเมื่อเราแก่ชราการสร้างพลังงานในร่างกายจะลดต่ำลงและเมื่อเราแก่ชราครับของเสียในร่างกายจะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นหากเราต้องการคืนความอ่อนเยาว์ก็ต้องย้อนทิศทางของ2สิ่งนี้ครับนั่นคือจะต้องสร้างพลังงานในร่างกายให้เพิ่มมากขึ้นและขจัดของเสียในร่างกายเพื่อให้ของเสียในร่างกายลดลงนั่นเอง และ R Square ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจะตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างพลังงานและขจัดของเสียเลยโดย R Square Day ครับผลิตภัณฑ์ขวดใหญ่ที่ท่านเห็นด้านล่างนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพระบบการสร้างพลังงานและ R Square Night ครับขวดเล็กที่ท่านเห็นด้านบนนั่นคือผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพระบบการขจัดของเสียขนาดแนะนำของ R Square Day ก็คือรับประทาน 6 เม็ดหลังอาหารเช้าครับส่วนขนาดแนะนำของ R Square Night คือรับประทาน 2 เม็ดหลังอาหารเย็นส่วนผสมสำคัญของ R Square Day ครับนั่นคือถั่งเช่าโสมและทับทิม และส่วนผสมสำคัญของ R Square Night นั่นคือเมล็ดองุ่นส้มแดงและบรอกโคลีครับเห็นส่วนผสมแบบนี้แล้วท่านอาจจะคิดว่าโสมถั่งเช่าทับทิมก็หาซื้อได้ตามร้านยาจีนองุ่นส้มแดงบรอกโคลีก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปแต่แท้จริงแล้วครับ การที่จะได้สารสำคัญในเรื่องของการสร้างพลังงานและขจัดของเสียนั้นจะต้องมีคำ3คำนี้1คือต้องมีสมุนไพรสายพันธุ์เฉพาะครับจะเอา6สมุนไพรนี้สายพันธุ์ไหนมาใช้แบบนั้นไม่ได้ต้องเป็นโสมสายพันธุ์เฉพาะถั่งเช่าสายพันธุ์เฉพาะทับทิมสายพันธุ์เฉพาะส้มสายพันธุ์เฉพาะบรอกโคลีสายพันธุ์เฉพาะและเมล็ดองุ่นสายพันธุ์เฉพาะครับเมื่อท่านได้6สมุนไพรนี้สายพันธุ์เฉพาะมาแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะเอามาคั้นมาต้มมาบด6สมุนไพรนี้เราจะได้สารสำคัญออกมาครับจะต้องมีสิ่งที่2คือจะต้องมีวิธีการสกัดเฉพาะเพื่อดึงเอาสารสำคัญใน6สมุนไพรนี้ออกมาย้ำอีกครั้งว่าต้องมีสมุนไพรสายพันธุ์เฉพาะและวิธีการสกัดที่เฉพาะจึงจะได้สารสำคัญเฉพาะในการ สร้างพลังงานและขจัดของเสียออกมาได้ครับ และที่สำคัญครับฟาร์มาเน็กได้ จดสิทธิบัตรครับวิธีการสกัดเฉพาะเป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าไม่มีใครสามารถมาลอกเลียนได้ครับและเมื่อเราจดสิทธิบัตรวิธีการสกัดไว้แล้วก็เสมือนเราจดสิทธิบัตรสารสำคัญเอาไว้เลยทีเดียวเพราะสารสำคัญเหล่านี้ต้องสกัดด้วยวิธีการสกัดเฉพาะเท่านั้นอาจมีคำถามว่าแล้วทำไมไม่จดสิทธิบัตรสมุนไพรนั่นเป็นเพราะว่าสมุนไพรนั้นถือเป็นสมบัติของโลกนะครับไม่สามารถจดสิทธิบัตรได้นะครับและแน่นอนครับด้วย สมุนไพรสายพันธุ์เฉพาะทั้ง 6 นี้ใน R Square ครับจึงช่วยส่งเสริมการสร้างพลังงานและขจัดของเสียอย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นหากท่านอยากดูแลตัวเองในเรื่องของการสร้างพลังงานและส่งเสริมเรื่องการขจัดของเสียครับ R Square พร้อมเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอน